โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวไม่เป็นไรแต่ปวดหัวมากเลย โอ้
ไอ้ทำไมมันปวดหัวอย่างนี้
คุณเคยสงสัยไหมว่าอาการปวดหัวเกิดมาจากอะไร หาคำตอบได้ใน World Advanced ก่อนที่เราจะมาหาสาเหตุของอาการปวดหัวนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกับอาการปวดหัวก่อนนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ อาการปวดหัวนะครับ คืออาการที่ปวดบริเวณใดๆหนึ่งนะครับ ของศีรษะและคอครับ ซึ่งอาการของหลายๆภาวะนี้ที่เกิดในเนี่ยสมองและคอ ทั้งนี้เนื่องจากเนื้อเยื่อสมองนั้นไม่สามารถรับรู้ความเจ็บปวดนะครับ ได้เนื่องจากไม่มีตัวรับรู้ความรู้สึกความเจ็บปวดนะครับผม ดังนั้นอาการปวดศีรษะส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากความผิดปกตินะครับ ของอวัยวะอื่นๆ รอบสมองที่ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดได้นะครับ โดยอวัยวะเหล่านั้นนะครับผมอาจแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับ คือส่วนที่อยู่ในกะโหลกศีรษะนะครับ และนอกกะโหลกศีรษะนะครับ ระบบการจำแนกประเภทของอาการปวดศีรษะนะครับ มีการใช้อยู่หลายระบบครับ ระบบที่1ครับ เป็นระบบที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายครับ คือระบบของ สมาคมอาการปวดหัวศีรษะนานาชาติครับ วิธีรักษาอาการปวดศีรษะนะครับ ขึ้นอยู่กับโรคที่เป็นสาเหตุนะครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะมีการใช้ยาแก้ปวดนะครับ ร่วมในการรักษาด้วยเสมอนะครับ อาการปวดหัวนะครับมีอยู่หลายกลุ่มมากนะครับ ทั้งปวดหัวแบบไมเกรนครับ ปวดหัวเนื่องจากกล้ามเนื้อตึงครับ ตึงตัวนะครับ อาการปวดหัวเนื่องจากสาเหตุของความผิดปกติของสมองนะครับ พวกโรคเนื้องอกในสมองอะไรนะครับ แล้วก็อาการปวดหัวเนื่องจากสาเหตุของนอกสมองครับ เช่นหูชั้นในอักเสบครับ ปวดหัวเนื่องจากอุบัติเหตุทางสมองนะครับ หรือว่าปวดหัวเนื่องจาก โรคทางร่างกายนะครับ เช่นภูมิแพ้เส้นเลือดอักเสบอะไรประมาณนี้นะครับ ปวดหัวเนื่องจากภาวะทางจิตใจครับ เช่นเครียดซึมเศร้าครับ ส่วนหลักๆคนส่วนใหญ่ที่มีอาการปวดหัวมักจะมีอาการปวดหัวจากความเครียดนะครับ ทำให้เส้นเลือดในสมองมันตึงก็เลยทำให้เกิดอาการปวดหัว ในเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับก็อย่าพยายามอย่าเครียดนะครับยิ้มยิ้มเข้าไว้ครับยิ้มเข้าไปนะครับทุกคนก็คงจะได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ